ผัดเปรี้ยวหวานเขาใช้ได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคน เสียงภาพชัดดีหรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณภูระเดช เห็นเป็นเมนแรกนะ ขอไม่ใช้ช้อนกลางแล้วกันนะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณพี่สุพัฒน์ สวัสดีค่ะคุณพี่ดวงพร สวัสดีจ้ะ สวัสดีคุณตาล กินข้าวกันนะคะทุกคน สวัสดีพี่ดวงเดือน <coughs> คันคอ
แกงอะไร
ไหนผัดเผ็ดไก่ มื้อเช้าจะกินจืดๆก็ยังไงก็อยากกินแบบเผ็ดๆไปเลย ชัดเจนสวัสดีค่ะ โอ้สวัสดี มาไวมากข้อความ อ่านไม่ทัน อยากกินแกงฟักฝีมือแม่ ก็เลยสั่งแกงฟักมากิน สวัสดีคุณเตย พาคุณยายดมมาหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะทุกคน ยายดมหลังผ่าตัดเดือนครึ่ง ยายดมส่งเสียงสวัสดีแฟนเพจหน่อย
สวัสดีค่ะกำลังทานข้าวค่ะ
กินข้าว ข้าวแกงในโรงอาหารโรงพยาบาล อ่ะฮะ แกงฟัก ใส่ไก่ ยำวุ้นเส้น แกงจืด มะระ ผัดเปรี้ยวหวาน ราดอยู่บนข้าวยายดม
ใช่
แล้วก็ผัดเผ็ดไก่
สวัสดีจ้าคนดูสวย
มะเขือ
มื้อเช้ากัน
วางอยู่บนข้าวของบานอ้วน
จะงงๆหน่อย
หมอไม่ได้นัดนะคะมาหาหมอเอง
เวลานัดแล้วไม่มา
นัดแล้วไม่ไป นี่ก็เลยมาหาหมอเอง
ก็เลยต้องมานัดหมอเอง
มีคนมองด้านหลังพี่บานธรรมดาธรรมดา เขาก็งงๆอยู่ตั้งกล้อง เป็นเรื่องปกติเนาะ มากินด้วยกัน อ๋อยายดม ผ่า เอ็นร้อยหวายไปได้1 เดือนครึ่งแผลหายสนิทแล้ว นะจ๊ะดีแล้วตอนเนี้ยก็คือแต่หมอยังไม่อนุญาตให้ลงน้ำหนักก็เลยต้องใช้ชีวิตขาเดียวก็คือใช้วีลแชร์นะคะ แล้วก็ใช้ walker อร่อย อร่อยจ้า แล้วก็ วันนี้ก็มาพบหมอที่ผ่า นะคะให้คุณหมอดูว่าเป็นยังไงบ้างติดตามอาการ ไม่ได้มีอะไร ทุกอย่าง เสถียรดีอันนี้ก็คือรอพบหมอตอน 10:30 ก็คืออีกครึ่งชั่วโมง ได้คิวแรก อร่อยนะเนี่ย
เห็นไหมแม่
สวัสดีพี่อ้อมจันทร์ยัมมี่ yes อาร์เจนตินา โอ้มาเรียม Thank you for your watching สวัสดีพี่ชุลีมาศ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ได้ซื้อสินค้าแต่ติดตามด้วยความยินดีเลยค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะทุกคน ไม่ได้มา CF ก็มาเป็น FC กันเด้อมาติดตามกัน
ไม่ซื้อเสื้อผ้า
ฮัลโหลพิรยา Looking good เหรอ โรงแรมเดอะบาซาเหรอ Enjoy brunch ถนัดไหมแม่ อากาศเหมือนกับอุ่นขึ้นนะ เป็นยังไงบ้างอาหารไทยอร่อยไหมอ่ะพิรยา เดอะบาซานี่อยู่เขตไหนวะ แถวไหน อยู่ในกรุงเทพเหรอ เดี๋ยวจะเข้าไปดูในเฟซนะ The Bazaar Hotel ลุงแอนไม่ได้มาเหรอลุงแอนจ๋า
สวัสดีจ้าคนสวยๆลงอยู่นี่
มากัน 3 คนค่ะ
ยังไม่กินหรอกข้าวกินอย่างอื่น นี่
ลืมบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ราชวิถีค่ะทุกคน วันที่15เนี่ยเปล่า
ให้เขาดูแม่
วันที่15ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่คุณหมอนัดติดตามอาการยายดม เราไม่ได้ไปนะ เพราะว่า โรงพยาบาลอ่ะ หอรัชดา เราไม่ได้ไป
ข้าวอีกไหมแม่
เพราะว่า ราชวิถีอะเนาะ เป็นโรงพยาบาลที่รับ ผู้ป่วย บัตรทองแล้วก็ประกันสังคม ของ ต่างชาติต่างด้าว ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนนี้การคัดกรองเนี่ยแน่นหนามากๆมีความยากลำบากพอสมควรเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นอาการหนักไม่มีภาวะรีบร้อนอะไร ก็เสียสละแล้วก็ป้องกัน ยายดมนะคะลดความเสี่ยงโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดด้วยนะคะเราก็เลยเสียสละมาโรงพยาบาลเอกชนเพื่อมาติดตามอาการกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเอกชนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะทุกคนสีลม เรารู้สึกว่าเอ้ย คนที่เขาลำบากต้องต่อคิวเข้าไปรักษา เพื่อที่จะรักษาฟรีอ่ะเยอะมากๆนะคะคนที่เขาลำบากและอาการหนักของเราเนี่ยมัน recovery แล้วนะคะใกล้จะหายแล้วแค่มาให้หมอดูแล้วก็นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็เสียสละให้คนไข้ที่เขาต้องการคุณหมอ เพื่อรักษาฟรีดีกว่า ก็คุยกัน ในครอบครัวก็เอาแบบนี้แหละ เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็รักษาฟรีของราชวิถีมาเนาะ ทุกคนถ้าเกิดใครติดตามเพจบานอ้วนอ่ะ คนยากคนจนหรือบางคนที่เขาแบบติดตาม อาการอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ผ่าเลยหรือกำลังจะ investigate ใช่ปะ เขาก็จำเป็นจะต้องมาพบหมออะไรเงี้ยแต่ของเราผ่าแล้วโอเคแล้ว get well แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนที่เราไปคราวที่แล้วเนาะก็ลำบากคนแก่คนยาก ต่อคิวกันหลายชั้นมากกว่าจะเข้าถึง โรงพยาบาลแล้วก็แบบบางคนมาจากต่างจังหวัดอะเดินทางมาตั้งแต่ตี 1ตี 2อะ มารออยู่โรงพยาบาล อะไรเงี้ยลำบาก ได้เจอหลายเคสเลยอะ <laughs> ใครวะ เวอร์โก้อะเป็นตัวการ์ตูนหรือตัวละครหรืออะไร เหมือนแมงสาบมาสามีบอก
อะไรเหรอ
<laughs> สามีบอกว่าเหมือนแมงสาบอันเนี้ย เวอร์โก้คือใครวะ ทำไมมาหาหมอไกลจังจริงๆไม่ไกลนะคะ ขับรถบนทางด่วนแป๊บเดียวเท่านั้นเองวันนี้วันอาทิตย์รถไม่ติดด้วยนะคะเราก็เลือกวันที่ดีที่สุด ให้แม่
หมอรักษาอยู่นี่ไง ตามหมอ
ตามคุณหมอมาคุณหมออยู่โรงพยาบาลไหนเราก็ตามมารักษาคุณหมอที่นั่น เนาะ คนที่เขาแบบไปเจอ เราแบบไปรักษารัฐบาลใช่ไหมเราไปสู่ขั้นตอนของเขาอะ เราก็พบว่าโอ้โหคนที่เขาลำบากแล้วเขาต้องการหมอ ก่อนอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะบางคนแบบแผนการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ย ไม่ติดนะคะทำไม่ทัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าโอ้ยสวัสดีกันเต็มเลยขอให้คุณแม่หายแข็งแรงไวๆเหมือนเดิม อ๋อยำวุ้นเส้นอร่อยจริงๆนี่หว่าแม่ ยำวุ้นเส้นอร่อยนี่หว่า หนูกำลังจะกินทุกอย่างเสร็จหมดละ ยำวุ้นเส้นอร่อยนะจ้าบอกก่อน เอ๊ะคือมั่นใจแท้หรอวะ ก็เลยมาโรงพยาบาลนี้กัน คิดว่าถ้า ยังไงก็สะดวกด้วย I hope you feeling a lot ยำน่ากิน ยำอยู่นี่ ขอบคุณพี่ๆแฟนๆนะที่ติดตามนะคะที่ส่งความห่วงใยมาให้ยายดม ยายดมเนี่ยก็ไปอยู่บ้านริมน้ำที่อยุธยาบัดอ้วนไปรับมาเมื่อคืนนะ ที่บัดอ้วนมาเข้าในไลฟ์สดตอน5 ทุ่มคือขับรถ หลังจากที่กินกั้งเสร็จใช่ไหมบัดอ้วนก็วิ่งไปรับแม่ ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอีก ก๋วยเตี๋ยวฝีมือแม่แม่ทำนะ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาถึงประมาณ5 ทุ่มก็เข้าไปช่วยไลฟ์สดหน่อยๆ กับโบวี่ เจ๊พวนสวัสดีจ้า ยายดมเหรอจ้ายายดมอายุเท่าพี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไต62เกิดปีเดียวกันกับพี่เบิร์ดธงชัย แล้วทำไมกูเรียกพี่เบิร์ดวะกูงงตัวเองวะ
ก็เขาเรียกพี่เบิร์ดอะใครเรียกลุงเบิร์ดมั่งอะ
เออว่ะ ทำไมเรียกแม่อะ
แม่ก็ต้องเรียกพี่เบิร์ด
เปล่า ขอบคุณค่ะ แล้วก็ได้คุยกับพี่ที่โรงพยาบาลราชวิถีพี่จิ๋มบอกว่าโรงพยาบาลก็ลำบาก แล้วก็เขาก็ตอนนี้เขาพยายามจะบีบลดให้คนไข้ลดลงให้ได้เพื่อที่ว่าจะได้ลดโอกาสในการเสี่ยงเรื่องโควิดทีนี้ของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่แบบเป็นคนไข้ที่ไม่ได้แบบ รีบร้อนอ่ะมันจะมีแบ่งประเภทคนไข้นะ ของเราเป็นไม่ใช่อ่ะ มันอ้วนแบบ ทำงานก็มีเงินเนาะก็อยากให้ แบบให้คนไข้คนอื่นเขาได้รับการรักษาตามสิทธิ์ของเขา ของเรามันดีแล้วไง ก็มานี่ดีกว่าไปดิ รุ่นเดียวกันกับแม่หน่อยนะคะ
จืดดีจัง
อร่อยปะ
อร่อยกับข้าวเขาอร่อยอยู่
อร่อยดิ อร่อยนะนี่ไม่ได้รู้สึกว่า
แกงแตงแกงไต
ก็กินไปงั้นอะไรเงี้ยไม่อันนี้อร่อยเลยอ่ะ ให้เบิ้ลข้าวก็เบิ้ลได้ตัวเนี้ย แกงกะทิ ยำแกงมะระ แกงจืดมะระ ตอนเช้าก็เลยพากันมา แต่งหน้าไม่ทันหรอกได้แค่นี้ก็หรูแล้ว รองพื้นเหรอจ๊ะ มันต้องใช้รองพื้นของเล็บร่อนจ้า มีใครแนะนำรองพื้นตัวอื่นไหมจ๊ะ เซ็งกุ้งว่ะ เริ่มเป็นโรคกินกุ้งบ่อยเบื่อ แต่กั้งกระดานคือดีงามมาก กั้งกระดานอะทุกคน
เอ้า ไม่เหลือไปยาดมบ้างเหรอครับ
ฮะ ไม่ได้เหลือเลย She help from thank you thank you so much. Tom Ford เหรอ เข้ากับสีผิวเราปะวะ มีเฉดผิวเราไหม เดี๋ยวเราเจอกัน หาร้านแบบนั่งกินชิวๆโอ้ Mac is too expensive for me. I have money but it's not necessary to use too expensive cosmetic. ไม่ค่อยมีรสนิยมซื้อเครื่องสำอางแพงแหม จริงๆเด้แต่ว่าอย่างอยู่อเมริกาเงี้ยมันต้องใช้แบรนด์พวกนี้เนาะมันคือแบรนด์อะ แบรนด์ธรรมดา ผมไม่ค่อยมีแบรนด์แบบ กระลุกกระจุกกระจิกใช่ไหมล่ะอยู่อเมริกาก็ต้องใช้แบรนด์พวกนี้ใช่ไหม แต่ Tom Ford เขาได้ยิน MAC คืออลังมากเลยอะ เคยอยากได้ไอ้นี่เว้ยตัวฉีดสเปรย์อะ ที่มัน fix เครื่องสำอางอะ ซื้อไม่ลงว่ะแอบแพง แต่ลิปสติกที่ซื้ออะ คือหนึ่ง ติดตามที่ คาเรนพีม จำเมืองที่แกอยู่ไม่ได้แล้วนะ แล้วก็อยู่อเมริกาสมัยก่อน Socialcam เวลาแกลงอ่ะ ก็จะลงคลิปทำกับข้าว ทำกับข้าวเสร็จแกก็จะมานั่งกิน นั่งกินเสร็จ เราก็สังเกตสีลิปสติกเธอสวยมาก จำไม่ได้ว่า direct message หรืออะไรก็ไม่รู้ ทำให้รู้ว่าพี่คาเรนพีมอ่ะใช้ MAC พอเริ่มทำงาน ขยันมีเงิน ก็เลยเก็บเงินไปซื้อลิปสติก MAC แท่งละ880ตอนนี้ถ้าใครซื้อที่เคาน์เตอร์มันก็จะลดอยู่ประมาณ 10% 20% อะไรเงี้ยอยู่ประมาณ800ต้นๆ แล้วพอตอนหลังมายังไงไม่รู้ So excited to see you. You pick the restaurant. Okay, I will there. หมูกระทะเหรอ <laughs> เราไปกินที่แบบเป็นแบบในห้างไหมอะ Tom Ford แพงกว่า MAC อีกใช่ไหม ไม่รู้จักอะไรทั้งนั้นเนี่ยบ้านอ้วนนะ บ่ได้ใช้ของอย่างนี้เด้ ส่วนใหญ่พาแฟนเพจใช้อันละ100อะไร <laughs> มีตังก็ดีอ่ะแต่จริงบ้านอ้วนมีตังค์แล้วนะตอนเนี้ยถ้าจะซื้อของอะไรพวกเนี้ยแต่มีความรู้สึกมันไม่ใช่สิ่งจำเป็น ชอบใช้ของถูกกับเป็นแบบแบรนด์แท้อะไรเงี้ยแล้วใช้ดีอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหไม่ไหววะ ถ้าลิปสติกแท่งละ 2,000 อ่ะไม่ไหววะ ตอนนี้ติด Maybelline มาก เป็นไงบ้างพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาดูไลฟ์สด ที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนในวันที่เราแบบใช้ชีวิตของเราอะแต่เราติดแฟนเพจมากเลยอะ เราคิดถึงอะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่หนูน้อย ขอบคุณนะคะ มันรู้สึกเติมเต็มไม่เหงา ยิ่งอยู่3คนก็ไม่เหงานะแต่ว่า มันติดแล้วอะมันเหมือนขาดอะไรไปเนาะลุงเนาะ ดีแล้ว ที่มา สงสารคนไม่มีตังค์จริงค่ะมัน คือมันอ้วนเป็นพยาบาลเนาะเราจะรู้ว่าอะไรแบบ priority ยังไงแบบว่าการจัดลำดับความสำคัญของผู้ป่วย ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นหรือความเร่งด่วนในการรักษา emergency urgency หรือว่าแบบรอได้อะไรเงี้ยของเราเป็นผู้ป่วยที่แบบไม่ได้อะไร ถ้าอย่างมากก็ไปต่อคิวใช้สิทธิ์เพื่อฟรีอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีความเสี่ยงหลายอย่างแล้วคนที่เขาลำบากอ่ะ มันไม่ธรรมดาเลยนะเว้ยถามแม่ดิเนาะ คนที่เขาจนแบบ จนมากเลยบัดอ้วนไปนั่งรอตอน OPD อ่ะ <coughs> ก็จะมีแฟนเพจมาทักทาย แล้วก็ได้คุยกันอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ก็เคสที่รออยู่ข้างๆกันได้คุยกันอะไรเงี้ยบางคนโอ้โหสภาพชีวิตแบบ คือยังไงก็ต้องรอมันลำบากอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะเรามีตังค์แล้วอ่ะแล้วก็ ถ้าเราไปเบียดกับเขาไปเอาคิวเขาเงี้ยกว่าเขาจะได้เจอหมอเขาเหมารถกันมาแล้วลุงเนาะที่คุยอ่ะโอ้ย เฮ้ยเรามีตังค์เราพาแม่มาหาหมอตรงนี้เธอว่าอะไรเงี้ย ไม่ได้มองว่าเราแบบอยากสบายอะไรนะเพราะว่าเราก็ลำบากมาเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าบ้านเราแบบยังไงอะแต่ก่อนอะเนาะเวลาไปเยี่ยมญาติอะไรโอ้ยนั่งกันตามพื้นตามอะไรพุ่นไม่เป็นไรเลย แต่ว่าเราคิดว่าแบบนี้นะ มองในมุมของพยาบาลด้วย หนึ่ง แม่เสี่ยง สอง สละให้คนอื่น แล้วโรงพยาบาลเขามีนโยบายจะลดคนไข้ลง Thank you Rita อ่านไม่ทัน สงสารว่าหยิบของเขามาเผ็ดเกินเอามาเยอะเกิน แบบ อย่างคนไข้อ่ะมันจะมี ICU Semi ICU ใช่ไหม หมอเขาก็จะดูว่าใครต้องไปถึงตัวก่อน ใครรอได้ อะไรเงี้ยของเราเนี่ยเป็นอยู่ในเคสที่แบบรอได้เลยรอได้ มันก็เลยมองว่าโอ้ยอย่าไปเลย ให้คนที่เขาเร่งด่วนไปก่อนจริง มันคืออะไร
ขนมมัน มันม่วงมันเหลืองมันส้ม
อันนี้อะไร
ทอง
มันม่วงสีม่วง
ม่วงใช่ไหมอันเนี้ย อร่อยเนาะ นี่คืออาหารลุงแอด ถ้าให้กินข้าวลุงแอดแบบ ทำหน้างอนแต่ให้ขนมอย่างนี้ลุงแอดทำหน้ายิ้ม
ข้าวกินเมื่อไหร่ก็ได้เยอะแยะ
เขาชอบกินขนมแบบนี้ซึ่งมาอ้วนก็กินได้แต่ว่าไม่ชอบอร่อยนะเนี่ย
แต่ขนมไม่ได้มีเยอะ
อร่อยนะ แต่ไม่ใช่แม่นมันไม่ใช่แม่นแนว
ข้าวบ้านไหนก็มี
คุณนะน้องปัด คนเราพูดให้ตัวเองดูดีก็พูดได้อะ แต่บางอ้วนปรึกษามาดีแล้ว เรามีเงินเยอะแล้วมาสั้น คำว่าเงินเยอะเงินน้อยคืออะไรพี่โกเน่ง เพื่อนก็ว่าไป ว่าไป ว่าไป อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ยอยากจะเมาส์มอยว่ะ ซื้อมือสองอเมริกามา250 บาท อย่างเลิศเลยโอ้โหแม่งแต่ไม่ไหววะที่นี่โรงพยาบาลถ้าเป็นที่อื่นนะจะลุกโพสท่าให้ดูละ
มีโรงอาหาร
ก็โรงอาหารของโรงพยาบาลไงคะ เดินไปบอกที่ แคชเชียร์ว่าจะไปอโถชั้น2เขาก็จะส่งคนมารับ
บอกตรงไหน
บอกที่
คืนบัตร
แลกบัตรคืนบัตร
จะไปยังอ่ะ
ก็นี่มัน 10:13 ก็อีกสัก5 นาทีก็ได้ ไปก็ไปนั่งรอ
ไปออะไรนะ
ไปอะไร
ไปชั้นสอง
มันก็ไปกระดูกชั้น2บอกเขางี้ ดูแล้วสบายใจก็ดูกันไปพี่คนเราพูดให้ตัวเองดูดีก็พูดได้หรอกดูไปนานๆแหมอุ้ยบางว่าแม่งก็ตะแหลมโนแจม ดูกันไปนานๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ดูไปนานๆค่ะ
ไม่จริงๆแล้วเราเขียนเองได้ก็เขียนได้
บอกได้เขาบอกให้เขียนผิดกฎ
เอาเลย
เขาพากันมา <coughs> วันนี้เป็นวันที่บานอ้วนไม่มีอะไรสดขายผ้า ก็เดี๋ยวพาแม่เสร็จก็จะพาไปหาซื้อของซื้ออะไร สิ่งของใช้จำเป็น แล้วก็กลับบ้านอยุธยากันวันเนี้ยแต่บานอ้วนไม่นอนหรอกก็ไปส่งแม่ที่อยุธยาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปไอ้นี่ เอ้ยไม่ให้หลังจากนั้นเนี่ยไปซื้อของเสร็จแล้วก็พาแม่ไปอยุธยา แล้วบานอ้วนก็กลับมานอนดอนเมืองพ่อกับแม่ตอนนี้ก็คืออยู่ อยุธยาไปเลยโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนจ้า ก็ถามแฟนเพจวันนั้นไงจะไปเปาโลสะพานควายหรือไปกรุงเทพคริสเตียนมีแต่แฟนเพจพิมพ์มาว่ากรุงเทพคริสเตียนกรุงเทพคริสเตียนกรุงเทพคริสเตียนอ้าวกรุงเทพคริสเตียนก็ได้วะเพราะว่าตอนคุยกับหมอหมอก็บอกว่าผมผ่าอยู่ที่กรุงเทพคริสเตียนนะ แต่ผมว่าผ่าที่ราชวิถีเถอะไม่ต้องไปผ่านู่นรอมันเปลืองตังค์มันรอได้ ก็เลยอ่ะก็ได้ ก็เลยผ่าที่ราชวิถีกัน พยาบาลดูแลดีมากพยาบาลราชวิถีน่ารักมาก น่ารักประทับใจมาก <laughs> เข้าห้องทุกเท่าไหร่นะลุงทุก1 ชั่วโมง สหสาขานะดูแลใกล้ชิดมากที่ราชวิถีนะถ้าขึ้นตึกไปแล้วอะ
ไม่ถึง10 นาทีโผล่มา
ไม่ว่าจะเป็นตึกสามัญหรือตึกไม่ว่าจะเป็นตึกสามัญหรือตึกพิเศษนะพยาบาลสหสาขา ดูแลแบบ ตลอดเวลาดีมากทุกห้องทุกเตียง ทุกคนพี่ที่เป็นแฟนเพจ <coughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว ติดตามบานอ้วนอยู่ใช่ไหมแกอยู่ตึกสามัญตอนที่แม่นอนรอ เข้าห้องพิเศษใช่ปะแกก็บอกว่าตอนแรกก็จองห้องพิเศษแหละ แต่พออยู่แล้วโอ้ยห้องสามัญดีจังว่ะแต่เราอะดิเราเห็นแล้วเออห้องสามัญดีนะแม่เนาะ แต่จองห้องพิเศษไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปห้องพิเศษแต่ห้องพิเศษก็สะดวกดีอะอย่างที่ทุกคนเห็นอะบานอ้วนก็ใช้ชีวิตอยู่โรงพยาบาลราชวิถี10 วัน เที่ยงนี้พี่บานกินเตี๋ยว ไก่นะพี่บานอะไร <coughs> สวัสดีจ้าพี่วันเพ็ญ Yes hospital follow up my mom after surgery ใช่ค่ะตอนนี้แม่อยู่ราชวิถีเราผ่าตัดอยู่ห้องพิเศษใหญ่มาก ใช่ไหมอ๋อที่คุยกันวันนั้นที่ถามเรื่องต้องเตรียมตัวอะไรไงใช่ปะ ห้องพิเศษใหญ่นะแต่คือแบบเสียอย่างเดียวอะเสียอย่างเดียวเลยนะ คือให้นอนเฝ้าแค่คนเดียวบานอ้วนบอกตรงเลยนะแต่งงานกับลุงมา11 ปี <coughs> เราไม่เคยแบบน้อยมากนับครั้งได้ที่บานอ้วนกับลุงแอดจะแยกกัน นอน ไปไหนต้องไปด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยนอนค้างอ้างแรมไม่เคยห่างกันจะมีแบบบางครั้งเท่านั้นเอง ในบางปีที่อาจจะแบบอะไรเงี้ย Are you the hospital restaurant? Yes. Is mom okay or a check up? Just check up, just follow up. After surgery. After surgery. ดูลุคการแต่งหน้าวันนี้ค่ะวิงหางวิงอายไลเนอร์ไปแบบว่าเบอร์ พยาบาลน่ารักทุกคน เรียกยายคนสวยให้กำลังใจดีค่ะจริงเหรอ ดูนี่การวิงหางที่ยิ่งใหญ่ของบ้านอ้วน เป็นเมคอัพที่แบบ แต่เช้าอะ Maybelline เนี่ยข้อเสียก็คืออย่างนี้เลย ติดทนก็จริงแต่มันไม่ blend อะมันแบบเหมือนสีทาบ้าน นะคะเหมือนสีทาบ้านเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูยายดม ก็ได้อยู่นะถึงแม้จะเป็นแบบเนี่ยข้อเสียของการไม่ติดสติ๊กเกอร์ตาสองชั้นอะ ก็คืออย่างนี้เว้ยแต่พอติดสติ๊กเกอร์ตาของฉันมันจะไม่เป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเขามารับแล้วเนาะ
นะคะ โอเคค่ะ Get well soon. Get well แล้ว คุณเล็กจริงๆเป็นคนสามบุคลิก ขายของเวลาขายของจริงจังชัดเจนเวลาไลฟ์สดสนุกเป็นเพื่อนที่ดี เวลาอยู่กับลุงจะเป็นเหมือนแมวขี้อ้อนอุ้ยจริงๆมีสี่บุคลิกแหละอยู่กับลูกน้องก็เป็น อีเจ๊ใจร้าย <laughs> เฮ้ยก็ไม่ใจร้ายหรอกบัดอ้วนเป็นคนแบบ ดิวตรงโอ้ยเวลาอยู่กับลุงแบบขี้อ้อนสุดๆอ้อนแบบอ้อนเวอร์อ้อนกิ อ้อนแบบคนรอบข้างเกลียดอ่ะคือต้องบอกไว้ก่อนบานอ้วนกับลุงใช่ป่ะ คือเราอายุต่างกันมากนะคะ14 ปีแต่หน้าบานอ้วนอาจจะไปเยอะจริงๆแต่ว่า อายุเราต่างกันพออายุต่างกันเยอะบานอ้วนก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบเป็น baby ของลุงอะไรเงี้ย แล้วลุงก็รู้สึกบานอ้วนเป็น baby เป็นลูกเป็นแฟนอะไรเงี้ยใช่ป่ะเวลาเรานั้นก็เราก็จะอ้อนกันมากอะไรเงี้ย Greeting from Houston. Wow. Welcome to my Facebook Live. โอ้ foreigner นึกว่าเป็นคนไทย เบลล่า แปลว่าสวย ใช่ปะ เออเวลาคุยกันอะไรกันแล้วก็จะค่อนข้างอ้อนกันอ่ะ เป็นปกติ แล้ว <coughs> แล้วก็ไม่มีลูก
ว่าอะไรพี่
ก็เลยไม่ต้องเก๊กแบบเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็อ้อนกัน อุ๋งดิอุ๋ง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 
ว่าอะไรพี่
ฟอนซาน nice yes โอเคบัตรอ้วนต้องปิดไลฟ์แล้วค่ะไม่รู้เสียมารยาทหรือเปล่าในโรงพยาบาล ตรงนี้มันเป็นพื้นที่แบบว่าวาไรตี้เนาะโรงอาหารใดๆแต่ถ้าไปตรงตึกตรงอะไรแล้วตามมารยาทแล้วไม่ควร ไปแล้วเด้อ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะจ๊ะก็เดี๋ยววันนี้สนุกสนานแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยว follow up เสร็จแล้วอะ โอ้โหกินน้ำแข็งเข้าไปไอเลย กินไอพอ follow up เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป แม่อยากไปซื้อผ้าปูที่นอนเพราะไม่มีผ้าปูที่นอน มีผืนเดียวใช่ไหมผืนหรือสองผืน ผ้าปูอะ มีกี่ผืน
ผืนเดียว
อ๋อซื้อผ้าปูไปเปลี่ยน ที่บ้านริมน้ำ
มาแล้วเรียกเข้ามาแล้ว
โอเค bye bye